เฉลยเบื้องหลังสุดพีคที่ทำนางเอกคนดังยอมรับบทแม่ลูกโตเป็นหนุ่ม ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่าง Moving ทาง Disney Plus กำลังได้รับความนิยมแบบถล่มทลายอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบทบาทในเรื่องของนางเอกสาวเอลิส ฮันโยจูนั้นค่อนข้างทำเอาแฟนๆ หลายคนออกอาการเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เพราะในเรื่องเธอต้องรับบทเป็นอีมีฮยอนซึ่งมีคาแรคเตอร์สองช่วงวัย ทั้งวัยสาวที่ทำงานในองค์กรลับของเกาหลี และวัยกลางคนที่เป็นคุณแม่ของลูกชายอย่าง บงซอก อีจองฮา ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ในขณะที่อายุจริงของเธอและอีจองฮานั้น ห่างกันเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้น ฮันโยจูอายุ 36 ปี ส่วนอีจองฮาอายุ 25 ปี ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักวาดเว็บตูนชื่อดังคังพุน คังฟู เจ้าของเรื่องราว Moving ได้เล่าให้ฟังถึงวิธีเกลี้ยกล่อมให้ฮันโยจูยอมรับบทแม่ลูกโตขนาดนี้ว่า มันมีเบื้องหลังที่ พระเอกที่คู่กับเธอคือโจอินซองนั่นเอง โดยคังพุน คังฟู เล่าว่า โจอินซองเป็นคนแรกที่ได้เข้าร่วมทีมนักแสดง โจอินซองอยู่ในใจของทีมสร้างซีรีส์นี้ในฐานะ คิมดูซิก ก่อนที่กระบวนการคัดเลือกนักแสดงจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำ และผมก็ชอบไอเดียนั้นมาก จากนั้น1 สัปดาห์หลังจากยื่นข้อเสนอไป โจอินซองก็ติดต่อมาบอกว่าสนใจจะนัดพบเราครับ ส่วนบทของอีมีฮยอนต้องเป็นแม่ของนักเรียนมัธยมปลายและเป็นหญิงวัยกลางคน ด้วยเหตุนี้ผมจึงคิดว่าฮันโยจูน่าจะปฏิเสธบทนี้ครับ ครั้งแรกที่เราพบกันผมบอกเธอว่าเธอเหมาะกับบทแม่วัยกลางคนของนักเรียนมัธยมปลายมาก หลังจากนั้นก็เกิดความเงียบระหว่างเราครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองพูดออกไปแบบนั้น คือตอนนั้นผมแค่อยากให้เธอมาแสดงบทนี้มากๆ แค่นั้นเองครับ หัวเราะ เพื่อโน้มน้าวฮันโยจูผมบอกเธอว่าเธอดูเหมือนคนประเภทที่ผมได้จินตนาการเอาไว้ให้เป็นอีมีฮยอน ซึ่งเป็นคนสุขุมและเข้มแข็งที่สามารถปกป้องครอบครัวของเธอได้ครับ อย่างที่สองที่ผมบอกเธอคือ โจอินซองจะรับบทเป็นสามีของเธอพูดตามตรงนะครับ การที่โจอินซองและฮันโยจู มารวมกันมันเป็นฉากที่สวยงามมากเลยครับ ผมยังได้ยื่นขนมให้เธอด้วยครับ